สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับนี่คือเบื้องหลังของการทำอุปกรณ์ในงานโชว์ปีนี้ครับเสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้ออันนั้นพี่มิมี่ครับผมพี่มิมี่แกกำลังตัดอุปกรณ์ครับเป็นแดนเซอร์ด้วยแล้วก็เวลาว่างๆเราก็มาช่วยทางวงครับทำอุปกรณ์นะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายไม่ต้องจ้างคนครับร่วมด้วยช่วยกันครับผม น้องอานะครับผมน้องไอซ์นะครับผมส่วนข้างหลังนี่คือพี่ช้างสวัสดีพี่ช้างน้อยครับ พี่ช้างน้อยสวัสดีครับผมเป็นจังไหนครับเป็นโอ้กินอยู่กินอยู่
ยอมอยู่
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับพี่ช้างน้อยกำลังให้กำลังใจว่าสิมาซอยว่าท่านได้ซอยดอกข้ากินอยู่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาพุ่นนะ <laughs> EP นี่บ่ได้บ่มีหยังหลายครับสะอ่อนคนกิน <laughs> ครับผมครับผม
คนมากินเนาะ
โอ้คนมากินโอ้ยน้ำเขียวเสือแดงพี่น้องเบิ่งเนี่ยล่ะโอ้ยเนาะเอาพี่น้องเอาสำหรับใครนะครับผมที่จะเข้ามานะครับวันที่4ที่5นี้เจอกันอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานตลกนำโดยนะครับพ่อหลอยนะครับผมแม่ปุ๊กลุกนะครับพี่ช้างน้อยแม่ปวงหรือว่าหลายๆคนมุกไม่เจอกันอย่างแน่นอนครับวันที่4ที่5นี้นะครับผม ล่อเบิงล่อชมครับส่วนทางพุ่น
เอาอย่าเพิ่ง
เอาติ
บัตรกลุ่มปิดมีแล้วเด้อ149คะแนน
149คะแนนนะครับ
ได้ดูทั้งวันที่4และวันที่5เลย
2วันเลยนะครับอุ้ยคุ้มพี่น้องคุ้มหลายคุ้มหลายครับ
แมนค่ะคุ้มแห้ง อย่าลืมนะครับพี่น้องครับเพจเพชรลำเพลินขายบัตรออนไลน์เด้อ
ครับผมอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อ
149 คะแนนเท่านั้นค่ะ
โอเคครับยังไงเดี๋ยวเจอกันวันที่4ที่5เนาะพี่ช้างเนาะ
แมนค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ